สวัสดีกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับ เอ่อกำลังเล่นมินิเกมนะครับ เฮ้ย เฮ้ย นี่มัน ดูเห็นอักษรสีเหลืองไหมครับ เซ็กซี่ครับ ช่างแม่ง โอ้ย โรคจิตว่ะ ไปนะ เดี๋ยวผมจะไปเล่น ultra hardcore โอเค เดี๋ยวผมจะไปเล่น ultra hardcore นะฮะ
เฮ้ยกระเป๋าตังค์เฮ้ย
โอเค แป๊บนะ เดี๋ยวก่อน จำรหัสไม่ได้ งั้นเบสบอลเออ นั่นมันสกายวอลผมจำไม่ได้ รหัสมันจำไม่ได้ ไม่อยากจะเชื่อว่ามีผู้หญิงกดให้ผมด้วยนะ ซึ่งใครใครจะด่าผม ด่าไป ผมไม่สนนะ แต่คุณตำหนิตำหนิหน่อยฮะ บอกเฮ้ย ไม่ทำคลิปอื่นบ้างนะทำไมต้องทำเก็บไหมครับ ก็มันก็ไม่มีอะไรเลยแล้วเนาะ เออ บอกเลยให้นะ ผมกำลังจะไปแค้นในคอม โอ โอเคสวัสดีครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวหา ultra hardcore เดี๋ยวผมชี้ให้ ตินั่นไง ultra hardcore นี่ครับ UHC Run นะ โอเค กดเข้าไป กด จิ้ว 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 โอเค เยี่ยม จอยไปแล้ว UHC Run นะฮะ ถามว่ามันเป็นยังไงนะ คนอื่นคงไม่ควรยังไม่ยังไม่ได้เล่นนะฮะ เดี๋ยวทับ register R E G I S T E R โอเค account จอย ไอตัวนี้ใครวะ เฮ้ยจอยจอยจอยอือเหลือสี่ ทีมห้าครับ เฮ้ย เอาง่ายๆกูเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ มีของให้กูไหม โอ้โซโน เบโดไม่เล่นละเบโดหมดยุคของผมละ เบโดบักนะฮะบอกตรงๆเบโดบัก บัก บักนะฮะสกายวอลก็ยังไม่หมดยุคของผมนะยุคของผมคือยังไม่หมดนะ ครับ ทีม พี เฮ้ยไม่มีสัตว์เลี้ยงด้วยว่ะ เออเยี่ยมเลย หนึ่งคน หนึ่งคนเว้ยเออหนึ่งคนเว้ยทีมห้า เดี๋ยวดูดิแอดมินเฮ้ยเฮ้ยลองทับแอดมินดูลองทับแอด เนี่ยแอดมินปะวะแท็บแอดมิน เพื่ออะไรวะ มีใครก็ได้ครับเออเยี่ยมยอดได้แล้ว ตอนนี้กำลังไปเล่นนะครับโอเคอย่าดูติดติดตามดูเลยจะอธิบายให้ฟังนะ ซึ่งคุณต้องไปตัดหาต้นไม้แล้วก็รีบตัดนะฮะแล้วคุณก็ลงเหมืองให้ทันนะเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีโหมด พี วี พี นะฮะก็คือเตรียมตัวไฟได้เลยนะฮะ ก็คือไม่ใครไม่มีโอก็ตายอย่างเดียวนะคือแบบตายแล้วไม่สามารถเกิดใหม่ได้นะฮะ hardcore ultra hardcore คุณเข้าใจไหม เออ ultra hardcore หวังว่าคุณคงเข้าใจนะอืม โอ้หวัดดีหวัดดีนายหวัดดี โอ้ยมันจะออกหาพ่อมึงอ่ะเกมมันจะเริ่มอยู่แล้วเฮ้ย เดี๋ยวก่อน ส่งเลย ล็อกอิน เนี่ยรหัสผมอย่างเงี้ยรหัสผมอย่างเงี้ย อย่างหนึ่งคุณต้อง ก็ได้วะโหยสอง แบบเอารหัสยากๆเลยกัน เออไม่ใช่ไม่ใช่ รหัสเถื่อนๆเหมือนกัน มาเถื่อนๆไว้ก่อน โชว์เพย์พาสปอร์ต อ่า นะครับเอหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองห้าหนึ่งสอง นี่ ก็ต้อง ทับ Gmail โอ้โห Gmail ชิบหาย C H A T Gmail dot com เยี่ยมล็อกอินใช่ไหมได้ได้ล็อกอินครับ เฮ้ยทำได้จริงสิครับแม่ อืมอยากทำมาตั้งนานละมา ฟึบล็อกอินเรียบร้อย เดี๋ยวเขียนชื่อผมกันนะครับเจ เฮ้ยเป็นซิกเกอร์มิงด้วยเฮ้ยเยี่ยมยอดสอนล็อกอิน สอนล็อกอินกันไปในตัว เดี๋ยวกันนะ เฮ้ยเลย สวยแล้วครับ สวยแน่ๆเลยนะ สวยแน่ๆ เลฟโบท
วางทางพอแบงค์อ่ะ
เบาๆหน่อย เนี่ยมันมีเซ็นเซอร์อยู่ตัวนี้เว้ย ชื่อมันเขียนว่า ซี Gaming ดูดิ ฟึบ เค ซี Gaming เป็นไง อ๋อบูเป็นอย่าไปอย่าเข้าหน้าโบไปจะไปเติมยศนะ อย่าเติมยศให้ดูไอ้สอง ได้จ่าย อย่าเติมยศให้ดูนะฮะ เฮ้ยอยากเป็น วี ไอ พี มานานแล้วเฮ้ย เอ็ม วี พี ก็ได้ไอ้สอง วุบโอ้ รหัสมั่วๆนะเว้ยเออเขาบอกห้ามเอารหัสซ้ำเว้ยรหัสพระบุรุษของคุณนั่นแหละ นะ รหัสนี้ไม่มีใครรู้หรอกครับรหัสเถื่อน ไม่ปิดไม่ปิดไม่ปิด งั้นเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังผมจะไม่เข้าไปเล่น ให้คุณเข้าไปเล่นเองนะครับแต่ใจด้วย เอออันนี้มีชื่อว่า Ultra Hardcore ก็คือแบบให้เราไปรีบไปหาของก็คือขุดต้นตัดต้นไม้อย่างเงี้ยแล้วก็ลงเหมืองแล้วก็เตรียมหาชุดเกราะให้เรียบร้อยนะแล้วก็เตรียมอาวุธให้เรียบร้อยแล้วแล้วอย่าถึงโหมด พี วี พี เดี๋ยวมันก็จะมาไฟกันเองนะฮะ อย่าสร้างบ้านอย่าคิดว่าคุณเหนือกว่านะฮะ เพราะฉะนั้นตอนนี้มันไม่ทันแล้วล่ะนะต้องรีบอธิบายโอเค นะดูดิอีกสิบเอ็ดคนเหลือคลิปก็เจ็ดนาทีแล้วเรียบร้อย ไอ พี อย่าผมแม่อย่าผมทิ้งลิงก์ไปใต้ล่างลิงก์คลิปชันเนี่ยแหละนะ พอร์ตก็เหมือนเดิมไม่ต้องเปลี่ยน นะครับ มินิเกมใหม่นะ New มินิเกม โอเคตอนนี้เตรียมตัว จะได้เล่นหรือเปล่าจะได้เล่นหรือเปล่า อย่ารอพรุ่งนี้เช้า นี่ยศก๊อตนะฮะ เดี๋ยวจะเป็นยศเทพๆ วี ไอ พี ถ้ามึง มึงไม่มี เอ็ม วี พี เว้ยชอบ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  คือทำไมก็คือผมกดไปตรงนั้นแล้วทำไมมันได้มาตอนนี้ What the man เดี๋ยวก่อนนะ มึงเลี้ยง Ender Dragon เลยแหละฮะพอมมึงเลี้ยง Ender Dragon อย่างนี้นะเธอ โอเค อย่าอธิบายให้ฟังอย่าเข้าไปเล่นก่อนแล้วอย่าตัดคลิป